เกมนี้ต้องมาละจริงๆผมบอกได้เลย64เต็มเปรี้ยนะครับเกมนี้นะ โอ้โห ของเยอะนะ โอ้โหตายคู่โอ้โห อันนี้จะปวดนะ ตายคู่แบบนี้จะปวดนะโอ้โห